สวัสดีครับ ผมนายโสภณ นะวาระหะกุล นักเรียนโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยครับ ผมคิดว่าหลายๆท่านคงจะรู้จักคำว่าโครเชต์เป็นอย่างดีใช่ไหมครับ โครเชต์นั้นเป็นการนำเอาไหมพรมมาถักด้วยมือให้มีลักษณะรูปแบบและลวดลายที่แตกต่างกันไป วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์หัตถกรรมโครเชต์จากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หันแน่ หลายๆคนคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมผมจึงอยากที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากนัก เรื่องมันมีอยู่ว่า ผมได้ทำการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับ ผมได้เห็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมาย แต่ที่เตะตาเตะใจของผม นั่นก็คือผลิตภัณฑ์หัตถกรรมโครเชต์นั่นเองครับ กลุ่มถักโครเชต์จังหวัดศรีสะเกษนี้ แรกเริ่มเดิมที เป็นการปักเย็บและถักดอกไม้ ที่ใช้ในการประดับบนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของคนเรานั่นเองครับ จนพัฒนามาถึงเครื่องตกแต่งบ้าน เช่น เครื่องนอน ผ้ารองแก้ว ตะกร้าทรงเหลี่ยม ทรงกลม ปกสมุด และอื่นๆ ซึ่งชาวบ้านจังหวัดศรีสะเกษนั้น มีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปี ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย เนื่องจากมีความประณีต และเป็นที่ยอมรับในสังคมวงกว้าง จุดเด่นของผลิตภัณฑ์โครเชต์รูปลักษณ์ใหม่นี้ ปรับให้สามารถใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย มีดีไซน์ที่ทันสมัย ช่วยเพิ่มพูนรายได้ให้กับชาวบ้านเองครับ ทำให้ชาวบ้านมีกำลังแรงใจในการที่จะผลิตสินค้าที่ดีและมีคุณภาพต่อไปนั่นเองครับ เห็นไหมล่ะครับว่าคนไทยเรานั้นก็มีความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยใช่ไหมครับ และผมคิดว่าถ้าคนไทยหันมาบริโภคสินค้าของไทย เงินจะหายไปไหน ถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่เราจะต้องช่วยเหลือกันเอง เรือล่มในหนอง แล้วทองจะไปไหนเสียล่ะครับ